แบร์นาโดมาที่เดอะบอยโอ้โห แบร์นาโดไหลมาครับจังหวะนี้เลียดมาเลย แล้วยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเมด super save อีกแล้วครับในเกมนี้ยังไงครับเข้าเขตโทษ ไหลตกเข้ามาเดมาบายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อ EP 2 กันเลยนะครับ กับทีมอิสตั่นบลูบูยุกเซ็กนะครับมาชื่อทีมยากจริงๆครับผมขอเรียกว่าอิสตั่นบลูบีบีเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาต่อกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายอันนี้ผมเล่นไป 1 นัดแล้วนะครับ นัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่ผมเสมอกับแมนซิตี้อยู่ครับ 2-2 ครับในบ้านครับอันนี้บุกไปเยือนนะครับเกมนัดที่ 2 ครับ ถ้าเสมอเราตกรอบนะครับต้องชนะอย่างน้อยด้วยสกอร์ 1 ลูกครับ ไปเริ่มกันเลย เอาละครับเรามาเข้าสู่ในเกมครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับนัดแรกเสมอ 2-2 นะครับ
Wow!
อิสตันบูลบีบีครับบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมครับ หรือว่าอิสตันบูลบูยูซิกนะครับ
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
ชื่ออย่างยากเลยครับ
Manchester City line up today.
เราจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมได้หรือไม่ครับ
Number 2, Kyle Walker.
ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
Number 5, thank you. Enjoy the game.
เอาละครับเกมเริ่มครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับ อิสตันบูลบีบี จากเกอร์เทลครับ หาช่องเข้าไม่ได้ครับ เอาแล้วจังหวะนี้โรดี้ครับ ยังได้ไหลมาที่แบร์นาโดซินวาแบร์นาโดมาที่เดอะบอยโอ้โห เกือบไปแล้วครับอิสตันบูลบีบี ดูครับเควินเดอะบอยครับซัดด้วยขวาครับโอ้โห โอ้ปัดปลายมือครับจังหวะนี้ โอ้โหเมดเราปัดได้ครับ พาบอลขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้เคเวอรี่กระชากมาตรงๆครับทางซ้ายมีเติมเอาแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายของอิสตันบูลบีบีไหลกลับเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านลูเบนดิอาร์ครับโอ้โห
Oh no!
ไอ้มุมครับอิสตันบูลเปิดโค้งเข้ามาจังหวะนี้โขกข้ามคานครับโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ดูครับเปิดย้อยมาแล้วได้ขึ้นแล้วครับ กดไม่ลงครับบอล ยกมาทางขวาครับจังหวะนี้ เอียดมาเลส เดอะบอยอย่างไงครับ มาที่กูนากิโลให้มาลูกนี้บานาโดซินบาเข้าเกโตยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเมด โอ้โหเกือบไปแล้วครับ โอ้ดูครับจังหวะของแมนซิตี้ขึ้นมาครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ถ้านำเราเป็น 3-2 นี่งานเข้าเลยนะครับ แบร์นาโดไหลมาครับจังหวะนี้เลียดมาเลย แล้วยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเมด super save อีกแล้วครับในเกมนี้ โอ้โหรอดไปครับอิตันบูบีบีของเราครับดูครับเมดครับโอ้โหปัดด้วยซ้ายครับเป๊ป กูดิโอล่าเซ็งเลยครับ เอาละครับเอาละครับ เตะมุมอีกครั้งครับเดฟเควินเดอะบอยครับ เปิดโค้งโค้งมาจังหวะนี้โขกข้ามคานครับโอ้โห
Oh no!
สโตนครับ ดูครับจอสโตน เปิดมุมอีกครั้งครับเดอะบอยกดดันต่อเนื่องครับซิตี้โขกจังหวะนี้เมดอีกแล้วครับโอ้โห จะเหนียวไปไหนครับเกมนี้ดูครับ โขกเข้ามาจังหวะนี้แล้วโอ้โห เตะมุมต่อเนื่องเลยครับซิตี้ เควินเดอะบอย แกะไม่ออกเลยครับอีตันบูเปิดเข้ามาจังหวะนี้ซิตี้ยิงลูกนี้ติดเมดครับโอ้โหเหนียวจริงครับ แต่อีตันบูจะสวนไม่ผ่านครับจังหวะนี้ คุณอากิโร่ ยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหรอดไปแล้วโอ้โหรอดไปครับ เกือบงานเข้าเลยครับอีตันบู แล้วเกมขึ้นมาทางซ้ายครับข้างหน้ามีเดมบาสปินขึ้นมาจังหวะนี้เอาเลยครับเป็นโอกาสของอีตันบูบีบี ยังไงครับเข้าเขตโทษ ไหลตกเข้ามาเดมบายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาละครับ1-0ครับจากเดมบาบา โอ้โหจะโดนหลายเม็ดอยู่แล้วครับ จะโดนไม่โดนครับมาได้ประตูครับโอ้โหเป็นโชคของเราด้วยครับ ได้เฮครับอีตันบู ดูครับเกมทางซ้ายครับตบกลับเข้ามาแล้วเดมบาบายิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ดูครับวางเท้ายิงนิ่งมากครับเดมบาบา
Wow!
อดีตนักเตะของเชลซีนะครับเดมบาบาครับโอ้โหเป๊ป กูดิโอล่าเซ็งเลยครับจังหวะนี้ เดมบาบาครับ เอาละครับสถานการณ์ตรงนี้เราเข้ารอบนะครับ แล้วจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับโอ้โหเอาเลยครับได้เปรียบเลยครับ สกอร์รวมนำอยู่ 3-2 ครับอิตันบู เอาละครับมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับอิตันบูยังนำอยู่ครับ สกอร์รวม 3-2 ครับ 70 นาทีผ่านครับอิสตันบูลยังนำอยู่ครับประตูรวม 3-2 ครับจบตรงนี้เข้ารอบนะครับแล้วซิตี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้สเตอร์ลิงล็อกเข้ามาในเขตโทษไหลหิมสเตอร์ลิงไปเองสเตอร์ลิงยิงลูกนี้ติดเมดครับโอ้โห เหนียวจริงๆครับวันนี้เมด ทางขวาครับจังหวะนี้เอดินวิก้า ไฮมัด เดมบาบาไปเองครับเดมบาบาจังหวะนี้เดมบาบาโอ้โหดูสเต็ปเดมบาบาหนีไม่ได้เดมบาบายิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห
Oh no!
ไม่ได้ประตูที่2ครับอิสตันบูล แล้วซิตี้ขึ้นมาเอาแล้วครับอีคายกุนโดกัน มาจังหวะนี้เฟอร์ดานตอเลสไปได้ครับตอเลสยิงลูกนี้แล้วโอ้โหรับไม่ได้ครับเมด โอ้โหเกือบไปแล้วครับ โอ้5 นาทีสุดท้ายเราต้องเล่นเกมรับเลยครับ ไม่ได้ก็ไม่ขึ้นครับขึ้นก็มา ทดเจ็บ1 นาทีนะครับอิสตันบูลบีบีนำอยู่ 1-0 ครับ สกอร์รวม นำอยู่ 3-2 ครับถ้าจบตรงนี้เข้ารอบเลยนะครับ แล้วเมดเคลียร์ออกไปก่อนครับจังหวะนี้ อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ คือกลับมาที่เมดแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมครับโอ้โห อิสตันบูลบีบีทำได้ครับบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียมเลยครับ 3-2 ครับ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำเร็จครับอิสตันบูลบีบี หรือว่าอิสตันบูลบูยูเซ็กนะครับ
Wow!
ชื่อยากจริงๆครับทีมนี้ครับ นี่ครับ man of the match ครับเดมบาบาครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า รอบ 8 ทีมสุดท้ายเราจะผ่านเข้าไปสู่รอบแล้วเจอกับทีมอะไรครับ เอาละครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายโอ้โหเราโคจรมาเจอกับไลซิกทีมเดิมนะครับ โอ้โหที่อยู่ร่วมกลุ่มกับเรานะครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับโอ้โหรอบ8ทีมสุดท้ายต้องมาเจอกับไลซิกครับไปเริ่มชมกันเลยเอาละครับเรามาดูรอบ8ทีมสุดท้ายกันต่อเลยครับ อิสตันบูลบูยูเซ็กครับ เปิดบ้านพบกับไลซิกนะครับ เป็นเจ้าบ้านก่อนครับนัดแรกครับในรอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เอาละครับรอบ8ทีมสุดท้ายเกมเริ่มครับ อิสตันบูลเป็นฝ่ายเกมลุกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ไอดาร่าจ่ายมาครับจังหวะนี้ซาบิเซอร์ไหลมาลูกนี้เป็นโอกาสของไลซิกยิงติดสเคอร์เทลครับโอ้โห อย่างได้ครับพูเซน ไม่ผ่านครับจังหวะนี้ แล้วไหลมาครับจังหวะนี้ทางขวาเอาเลยครับเอเดนวิสกาถึงสลังตกเกาเข้ามาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงเนบาบาจ่ายไม่ที่ยิงลูกนี้ติดซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับจากเคเวอร์ลี่ ไอ้ครับโอ้โหกระโดดถีบเสาธงไปเลยครับยิงเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้เคเวอร์ลี่ครับ โอ้ได้เฮเลยครับอิตันบู มาแก้ตัวจากลูกแรกที่ยิงไม่เข้าได้นะครับเคเวอรี่ครับดูครับดาบ1ติดครับดาบ2เปียงหายครับโอ้โห
Wow!
จอยอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับกุลสิกไม่ทันครับ เคเวอรี่ครับ ซาบิเซอร์เจอกับสเกอร์เทลนะครับมาที่พูเซน จ่ายต่อมาครับหวังฮีชานให้มาเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูเข้าเขตโทษเอ็นคุณคูโอ้โห เรียบร้อยครับจากเอ็นคุณคู โอ้โหมายังไงครับจังหวะนี้เอ็นคุณคูครับ โอ้ดูการขึ้นเกมของไลซี่ครับตอกส้นมาเอ็นคุณคูไม่มีใครประกบครับมาเฉยแล้วยิงลูกนี้ตรงกลางประตูเลยครับโอ้โห
Oh no!
แม่เมดลูกยากกว่านี้ยังรับได้ครับลูกนี้ไม่ได้ครับกลางประตู ตีเสมอสำเร็จครับทางด้านอาบาไลซิกครับแล้วเป็น อเวโกด้วยครับมา เดี่ยมบาบาไปไม่ได้ครับย้อนกลับมา ลาเฟล มาที่อีดินวิก้าเอาละครับวิก้ามีโอกาสวิก้าเข้าสายโค้งโค้งโอ้โห เรียบร้อยครับจากเอดินวิสก้า โอ้โหยิงสวยจริงๆครับจังหวะนี้ครับ นี่แหละครับกับตันทีมเดอะแบกของอิตันบูบูยุกเซ็กนะครับ ดูครับแต่งบอลเข้าซ้ายครับจังหวะนี้แล้วปั่นโค้งเข้าไปเลยครับโอ้โห ดูกับจังหวะปั่นครับนิ่งมากครับ สวบเข้าไปครับจังหวะนี้
Wow!
ซาบิเซอร์อย่างไงครับซาบิเซอร์พาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ซาบิเซอร์ไหลมาผู้เส้น ไม่ผ่านครับโอ้โห ยังได้ครับซาบิเซอร์ยิงลูกนี้ติดครับ เอาละครับมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ อิตันบูบูยุกเซครับยังนำอยู่ 2-1 ครับ เล่นในบ้านตัวเองครับรอบ8ทีมสุดท้าย มาทางซ้ายครับโอ้โหแล้ว ลากเข้ามาตับปินเข้ามาในเขตโทษเจอกับสกาเทลเปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกครับโอ้แล้วโค้งอีกทีเข้ามือเมดครับโอ้โห มาเกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ อาเฟลครับพาบอลขึ้นมา อาเฟลอดีตนักเตะแมนยูครับสปินขึ้นมาจังหวะนี้อาเฟลให้มาอ้าวหลุดเลยครับเอดินวิสกามาคนเดียววิสกาตบกลับเข้ามายิงเรียบร้อยครับโอ้โห 3-1 ครับจากเอดินวิสกา โอ้โหไม่น่าเชื่อครับประตูนี้ โอ้โหดูครับ เหมือนจะจ่ายเสียแล้วนะครับบทคนจะยิงเข้ามันก็เข้าครับตีครับกระเด้งมาโดนขาตัวเองยิงเข้าไปเลยครับวิก้า โอ้โหแปะเข้าเสาแรกไปเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับจังหวะนี้เอเดนวิก้าครับ ไหลสิครับให้มาพูเซน จ่ายมาที่เอ็นกุนคูเอ็นกุนคูมีพื้นที่ยิงลูกนี้โอ้โหเอ็นกุนคูอีกแล้วครับ เอาละครับไล่มาครับไลซิกเป็น 2-3 ครับ โอ้แล้วเป็นโอนเป็นอเวโกด้วยครับ โอ้โหดูครับ เอ็นกุนคูมาดื้อๆเลยครับยิงเข้าไปครับ โอ้กองหลังเราไปไหนหมดครับสเกอร์เทล โอ้โหดูครับเปี้ยงหายครับ
Oh no!
แล้วยังไงครับดูสเต็ปโอ้โหดูสเต็ปโยกหนีมาแล้วจังหวะนี้ไหลต่อมาลูกนี้แล้วเคเวอรี่ยิงโอ้โหข้ามคานครับจังหวะนี้ โอ้ดูเพื่อนทำมาอย่างสวยแล้วเคเวอรี่ยิงออกไปเฉยเลยครับ เพื่อนมาอย่างเทพเลยครับจังหวะนี้เคเวอรี่ครับ10 นาทีสุดท้ายไปแล้วครับเดบาบามีพื้นที่เดบาบา ไหลต่อมาจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับเคเวอรี่มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับเคเวอรี่จังหวะนี้เคเวอรี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกของเคเวอรี่โอ้โห 4-2 ครับ โอ้โหอย่างนี้โอกาสเข้ารอบเรานี่เริ่มจะสดใสขึ้นมาแล้วครับในรอบรองชนะเลิศครับ แต่เกมต่อไปก็ต้องไปเยือนที่ ไลซิกที่เยอรมันอยู่ดีครับ ดูกับเคฟารี่ครับแฮตทริกครับวันนี้ เอียงเข้าให้ครับ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ว่ะ เป็นเอดินวิก้าหรือเปล่าครับดูแฮตทริกอ้าวใครแฮตทริกวักเนี่ยไปแล้วไปแล้ว สมอง ใครลุ้นแฮตทริกว่าทีมเราวิก้าหรือเปล่า เอาช่างมาเถอะช่างมาเถอะ
Oh no!
เอาไปเอาขึ้นมาทางซ้ายครับจังหวะนี้ ทางด้านไลซิกไม่ยอมครับไลซิกยังไม่ยอมเอาแล้วมาลูกนี้ยิงโอ้โหเมดเรารับสบายเลยครับ วางออกมาครับเมดมาทางซ้ายครับเอ็นคุณกู แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม เป็นทางด้านอิตันบู บูยูเซกนะครับ ชื่อยากจริงๆครับเปิดบ้านเอาชนะ ทางด้านของไลซิกไปครับ 3-2 ในเกมแรกครับเกมต่อไปต้องบุกไปเยือนไลซิกที่เยอรมันนะครับ จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือไม่ครับทางด้านอิตันบูบูยูเซกนะครับหรือว่าอิตันบูบีบีครับ เอาละครับมาที่ประเทศเยอรมันครับในบ้านของไลซิกครับ มาชมเกมรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับ
Vielen Dank, dass Sie sich dieses Spiel nicht entgehen lassen.
ไลซิกกับอิตันบูบูยุ ซิกนะครับ
Und nun begrüßen wir die heutigen Mannschaften.
เกมแรกเราชนะมานะครับ 4-2 ครับ
Die Aufstellung von RB Leipzig.
เกมนี้ ทางด้านไลซิกต้องชนะสถานเดียวครับ2ประตูขึ้นไปครับถึงจะเข้ารอบรองชนะเลิศครับ
Die Peter Gulácsi.
เงื่อนไขนี้ เราได้เปรียบอยู่ครับอิตันบูครับ
Die Nummer 5. Dayot Upamecano.
นี่ครับ
Wir legen los.
เอาละครับเกมเริ่มครับ
Viel Spaß!
รอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2ใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ อิตันบูนี่ได้เปรียบอยู่2สกอร์ครับตอนนี้ แล้วจังหวะนี้ไหลมาลูกนี้เอาจะให้เดมบาบาไปกลายเป็นดีครับฝาบอลขึ้นมาแล้วยิงโอ้โหจนคานครับ โอ้โหคานแทบหักเลยครับจังหวะนี้ครับ
Oh no!
ไหลซิกไม่สนครับขึ้นมาพูเซน ไลเมอร์ยกมาโอ้โหโล่งเลยครับจังหวะนี้เป็นโอกาสของเซอร์พิเซอร์ครับเซอร์พิเซอร์ข้างในมีเพื่อนรออยู่ครับเซอร์พิเซอร์เปิดเข้ามาลูกนี้โคกโอ้ยนึกว่าโดนครับ โอ้โหไม่เข้าครับไลเมอร์ โอ้นิดเดียวครับจังหวะนี้ครับของไลเมอร์ครับ
Oh no!
โอ้รอดไปครับอิตันบู เดมบาบาไหลต่อมาที่เคปเวอรี่จังหวะนี้ไม่ทันครับโอ้โห อูลาซิกหวดยาวมาเลยครับ
Wieder der Fernsehcrew Peter
แล้วข้างหน้ามีเดมบาบาครับ
Stefan. Danke.
เดมบาบาจ่ายมาตรงกลางโอ้โหโล่งเลยครับจังหวะนี้เป็นโอกาสของอิตันบูอิตันบูบีบีปั่นโค้งโค้งไม่โค้งครับบอล รับสบายเลยครับกูลาซิกจังหวะนี้ครับ โอ้ยังขึ้นนำไม่ได้ครับ แล้วเคเวอรี่เสียบอลครับจังหวะนี้ไลเมอร์เคโทษไลเมอร์ยิงลูกนี้ปัดได้ครับเมดโอ้โห โอ้โหมีโอกาสแล้วครับไลซิกครับ ยังขึ้นนำอิตันบูไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โหเมดปัดออกไปครับ เข้ามาแล้วโผล่ตั้งมา ที่ไลเมอร์อ้าวจ่ายมายิง โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะนี้ครับ โอ้ไลซิกจ่อๆครับไม่ได้ครับ โอ้ไม่มีโชคแล้วครับเกมนี้ครับอบาไลซิก มาที่เดมบาบาเดมบาบาจ่ายต่อมาครับจังหวะนี้แทงกลับมาที่เดมบาบาเดมบาบาไปเองเอาเดมบาบาหลุดเลยครับเดมบาบายิงลูกนี้ไปเข้าครับโอ้โห ยังได้อยู่ครับ เคเวอรี่ เคเวอรี่สปริงขึ้นมาครับจังหวะนี้เคเวอรี่เคเวอรี่เอ้าไปดื้อๆยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับจากเคเวอรี่ โอ้ฟอร์มดีมากเลยครับรอบน็อกเอาท์ครับเคเวอรี่ครับ ดูครับเดมบาบาวิ่งเข้ามาในใจด้วยครับ บอลขึ้นมาจากทางซ้ายแล้วไม่มีใครเข้าเลยครับเคเวอรี่พาบอลหนีขึ้นมาซัดเข้าเสาแรกไปเลยครับจังหวะนี้ครับ ดูครับโอ้โหกูราสิกได้แค่มองครับ
Wow!
Auswechslung für RB Leipzig. Vom Feld gegangen.
เอาละครับมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายครับ อิสตั่นบลูบีบีกับไลป์ซิกครับ นำอยู่ 5-2 เลยครับไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับสำหรับอิสตั่นบลูครับ ในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับดูจังหวะนี้กันก่อนครับจะได้ประตูเพิ่มหรือไม่ครับจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูที่2ของเกมนี้ครับ ให้ออกมาทางซ้ายแล้วมีจังหวะนี้แทงขึ้นมาลูกนี้ยิงตามน้ำเลยครับโอ้โห ยังอยู่ครับกุลสิกจังหวะนี้ยังไม่โดนประตูที่2ของเกมนี้ครับ ดูกับวางเท้ายิงแล้วโอ้โหบอลตรงตัวครับ แล้วเมดเปิดอ้าวเปิดไม่ดีครับเมด ยังไงครับไหลซิกขึ้นมาจังหวะนี้ แล้วล็อกกลับมาเอาแล้วครับสเกอร์เทลยังไม่ผ่านสเกอร์เทลครับโอ้โหเหนียวจริงๆครับสเกอร์เทล อดีตนักเตะลิเวอร์พูลครับ พาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้แล้วต่อมาเคเวอรี่แต่งบอลแรกถึงก่อนครับเคเวอรี่ หลอกเข้ามาจ่ายมาจังหวะนี้แล้วทางด้านเสาสองยิงโล่งๆครับโอ้โห 2-0 ครับ ประตูรวมเป็น6-2แล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับอิสตั่นบลูบีบีสำหรับการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ ดูครับตบกลับเข้ามาแล้วยิงโล่งๆเลยซ้ายเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ ขาดลอยแล้วครับเกมนี้ครับ ทดเจ็บ2นาทีครับอยู่ที่พุทธศิลป์แล้วพุทธศิลป์เป่านกหวีดจบเกม เป็นทางด้านอิสตั่นบลูบูยาซิครับ บุกมาเอาชนะไลซิกถึงถิ่น2-0ครับสกอร์รวม6-2ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำเร็จครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวต้องดูครับรอบรองชนะเลิศเราเข้าไปเจอใครครับ ทำได้ครับอิสตั่นบลู โอ้โหฟอร์มโหดจริงๆครับ เวลานี้ใครก็ได้แหละครับ
Wow!
แล้วก็มาถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเราผ่านเข้ารอบมาเจอกับเชลซีนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับเรอัลมาดริดนะครับ โดยเกมแรกเราจะบุกไปเยือนเชลซีก่อนนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดติดตามเพจ Redfox ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ EP 3 EP หน้านะครับ แล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับสวัสดีครับ